ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ
ยามใดที่บทเพลงปลุกใจดังก้องกังวานขึ้น
ขอฝ่าฟัน
มักจะก่อให้เกิดพลังขึ้นในหัวใจผู้ฟัง
พ้องภัยด้วยใจทนง
และเพลงปลุกใจนี้เอง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงใช้เป็นสื่อเตือนใจให้เหล่าทหารตำรวจ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน มีแรงใจและไม่ท้อถอยในการปฏิบัติหน้าที่ ความฝันอันสูงสุดเป็นบทเพลงปลุกใจซึ่งแต่เดิมสมเด็จพระบรมราชินีนาถได้มีพระราชสวนีให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคแต่งขึ้นเป็นคำกลอน พระราชทานแก่เหล่าทหารและตำรวจตามแนวชายแดน ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์ทำนอง เป็นบทเพลงอันไพเราะและมีความหมายลึกซึ้งยิ่ง เฉกเช่นเดียวกับเพลงดุจบิดามารดร ที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถ โปรดให้นำโครงบทหนึ่งจากบทพระราชนิพนธ์กษัตริยานุสรณ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มาให้ท่านผู้หญิงพวงร้อยอภัยวงศ์ประพันธ์ทำนอง และพระราชทานเป็นเพลงปลุกใจ ให้รักชาติรักแผ่นดิน กล่าวได้ว่าบทเพลงปลุกใจที่เกิดจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชินีนาถ มิเพียงแสดงให้เห็นถึงน้ำพระราชฤทัยห่วงใย ที่ทรงมีต่อผู้เสียสละปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเท่านั้น หากยังเป็นดั่งกำลังใจอันยิ่งใหญ่ ที่พระราชทานให้คนไทย มีพลังในการทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มความสามารถ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของแผ่นดินไทยสืบไป